สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเลาะสวนคือเก่าจ้ะ เลาะสวนเก็บราสเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง ในสวน กำลังแดงเลยจ้ะ หังบ่ทันได้หลายดอกจ้ะ แต่ว่าก็มีพอได้เก็บมั่งจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเขาสุกนี่มันต้องเก็บออกเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่เก็บมันก็พวกสัตว์มันหลายเนาะจ้ะเนาะ มันก็เก็บบ่ทันเขา ถ้าเราบ่เก็บออกเขาก็เก็บก่อนเราจั่งซี้นะ เราก็เลยต้องทยอยเก็บออกแหมจ้ะพี่น้อง ถ้าจั่งซั้นก็บ่ได้จ้ะ เขากินหมดจ้ะพี่น้อง เขากินหมด เขาบ่จ่งไว้ให้เรา เวลาเขากิน เขากินจนเกลี้ยงจ้ะ ถ้าเวลาเรากิน เราก็จ่งไว้ให้เขานำ แต่ว่าถ้าเวลาเขากิน เขาบ่จ่งไว้ให้เราเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย บัดนี้ก็สิทุลักทุเลแหน่จ้ะ เทิงถือกล้องแหมจ้ะพี่น้อง ทั้งถือกล้อง ทั้ง ปกติจะเก็บใส่ถุง มื้อนี้พัดเอาไอ้กระป๋องน้อยๆ แหมจ้ะไปใส่ มันก็เลยทุลักทุเลแหน่จ้ะพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใด ก็มาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง มาเก็บนำกัน เก็บราสเบอร์รี่จ้ะ เก็บในสวน ปีนี้ราสเบอร์รี่น่ะ เขาจะสุกหล้าแหน่จ้ะพี่น้อง ปกติเดือนกันยานี่จะกินไปจนว่าจะหมดแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เพิ่งจะสุกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ ปีนี้อิหยังกะเป็นแปลกๆ แหมจ้ะ เป็นแปลกๆ ผลไม้นี่ดกเด้อจ้ะ จั่งแอปเปิลสาลี่นี่ ดกแฮงจ้ะพี่น้อง ดกอีหลี แต่ว่าหั้นแอปเปิลสาลี่นี่สิหมดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เดือนกันยานี่ แต่ว่าราสเบอร์รี่น่ะ เพิ่งจะสุกแหมจ้ะ มาตามหลังเลยจ้ะพี่น้อง พืชผักในสวนยังยังอีกหลายจ้ะ พาเก็บไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ เนี่ยจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มีแบบสุกมาเรื่อยๆ คือกัน เก็บออกซุมื้อจ้ะพี่น้อง ถ้าได้สุกคือต้องเก็บออกซุมื้อ นี่เลยจ้ะ จั่งคือเห็นนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าราสเบอร์รี่ปีนี้มันมีน้ำจ้ะ แม่ทิพย์ได้รดน้ำจ้ะ เขาก็ได้ตัดได้แต่งเขาพร้อมแหมจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดแบบลูกใหญ่จ้ะ เฮ็ดให้เขาลูกใหญ่กว่าซุปี ซุปีจะลูกบ่ใหญ่เลยจ้ะ ปีนี้ลูกใหญ่แหน่ บัดนี้ก็สิพาย่างไปหาสีเหลืองจ้ะ สีเหลืองนี่เพิ่งจะเห็นลูกเดียวจ้ะ เพิ่งจะเห็นหน่วยเดียวเลยจ้ะ ราสเบอร์รี่นี่จ้ะ เห็นหน่วยเดียว เพิ่งจะสุกหน่วย มีสุกหน่วยเดียวจ้ะ หน่วยสีเหลืองอะจ้ะ เนี่ย ไอ้แดดก็ร้อนจ้ะมื้อนี้ หมวกก็บ่ได้ออกมา ก็เป็นโลนๆ จั่งใดบุ หน้าแม่ทิพย์ก็เลย มันร้อนแดดแหมจ้ะ แดดมันแบบคักอยู่มื้อนี้ เห็นบ่จ้ะ แสงแดด เนี่ยแม่ทิพย์ตัดแต่งเขา รู้สึกว่าปีนี้เขาจะขึ้นแบบงามจ้ะ ปีนี้ขึ้นงาม ขึ้นอันนี้อยู่ แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่แหมจ้ะมาใส่ ขี้ไก่ที่แม่ทิพย์เลี้ยงอะจ้ะ มาใส่เขา เขาจะงามจ้ะ แล้วก็ได้น้ำแหน่จั่งซี้นะ มันก็เลยแบบโอเคจ้ะ แต่ว่าเขาบ่ทันได้สุกซื่อๆ จ้ะ เขายังบ่ทันได้สุก มันเลาะไปหาเก็บต่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะ มันแดงหลายอยู่จ้ะ แต่ว่ามันหั้งบ่ทันได้พอเก็บแหมจ้ะพี่น้อง ต้องเลือกเอา เพราะว่าเขายังบ่ทันได้พอเก็บปานใด แล้วก็แม่ทิพย์ใช้กล้องโกโปรถ่ายเนาะจ้ะเนาะ ใช้กล้องโกโปรถ่าย แล้วคลิปนี้ก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ ว่าเป็นหยังคือบ่มีเสียง แม่ทิพย์ได้พากย์เอาเด้อจ้ะนี่พี่น้อง แม่ทิพย์ได้มาพากย์นำก้นเอา เสียงก็ เพื่อนๆ บางคนเพิ่นก็บอกมาอยู่จ้ะว่าเสียงมันค่อย แม่ทิพย์ก็บ่ ถ้าวางกล้องไกลอะ เสียงมันจะค่อยแหมจ้ะ นอกจากสิเอาไว้ใกล้กับของ บางครั้งก็แฮง บางครั้งก็ค่อย เสียง แม่ทิพย์ก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันเป็นเพราะอิหยัง ที่จริงอะ กล้องโกโปร โกโปรแม็กอะ มันจะมีกล้องทั้งสอง มีไอ้ลำโพงทั้งสองฝั่งเลยเด้จ้ะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ เห็นบ่ ลูกสวยจ้ะ ต้นนี้ลูกสวย เพราะว่าเขาอยู่ใกล้น้ำจ้ะ ต้นเนี่ย เบิ่งไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แม่ทิพย์ก็พาเลาะแต่สวน เฮ็ดทำสวนเนาะจ้ะเนาะ ก็เลาะสวนอยู่นี่จ้ะ เลาะหม่องหั้นเลาะหม่องนี้อยู่นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ เลาะไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แม่ทิพย์ก็ขอบคุณเด้อจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ